หนึ่งในความคิด What if ที่น่าสนใจภายในโลก Pop Culture คือมันจะเป็นยังไงถ้าหากมันมีสิ่งมีชีวิตในโลกยุคดึกดำบรรพ์กลับมาโลดแล่นในยุคปัจจุบัน มนุษย์จะรับมือกับสัตว์นักล่ายักษ์ใหญ่เหล่านั้นอย่างไร เทคโนโลยีที่เรามีมันสามารถช่วยอะไรเราได้บ้าง และสุดท้ายแล้วการฝืนธรรมชาติเล่นบทเป็นพระเจ้า มันจะส่งผลอย่างไรกับชะตากรรมของมนุษย์ คำถามเหล่านี้มันนำมาซึ่งภาพยนตร์ นิยาย หรือสื่อที่มันเกี่ยวกับไดโนเสาร์บุกโลกปัจจุบันครับ ดังที่สุดก็คงเป็น Jurassic Park ถ้าไม่นับพวก Godzilla King Kong หรือ Kong Skull Island อะไรแบบนั้นนะครับ ถ้าเราไม่นับไอ้พวกนั้นว่าเป็นไดโนเสาร์นะครับ ซึ่งมันน่าสนใจมากครับที่หนังเกี่ยวกับไดโนเสาร์แล้ว นอกจาก Jurassic Park ส่วนมากมันก็เป็นหนัง low budget เกรด A อย่าง A Sound of Thunder โดยหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญและน่าสนใจภายในภาพยนตร์เหล่านี้ มันคือแล้วไอ้ไดโนเสาร์เหล่านี้มันจะกลับมาได้ยังไง ภายในหนังแต่ละเรื่องมันก็แตกต่างกันออกไปครับ อย่าง Jurassic Park มันก็จะเป็นการโคลนนิ่ง A Sound of Thunder เหยียบผีเสื้อ เกิดเป็น Butterfly Effect ทว่าในเรื่องที่ผมจะเล่านะต่อไปนี้ มันเกี่ยวข้องกับพลังงานครับ เรียกกันว่า The Third Energy คลิปนี้จะเป็นเรื่องราวภายใน Dino Crisis มหันตภัยไดโนเสาร์บุกโลก มันมีสิ่งหนึ่งที่เรียกกันว่าคำศัพท์ของความสำเร็จอยู่ครับ ในตอนที่ชินจิมิคามิสร้าง Resident Evil ขึ้นมา และโด่งดังเป็นพลุแตก กลายเป็นแฟรนไชส์หลายพันล้าน เชื่อได้เลยว่านับตั้งแต่วินาทีนั้น การที่เขาจะสร้างผลงานชิ้นต่อไป ตัวชินจิ เขาจะต้องรับมือกับแรงกดดันมหาศาลครับ เกิดจากความคาดหวังของทั้งแฟนๆ บริษัท หรือแม้แต่ตัวเขาเอง ถ้าตัวงานมันออกมาไม่ต้องถึงขนาดล้ม อาร์ อี ได้ก็ได้ครับ แค่ดีพอ ยอดขายไม่ห่างกันมาก ถ้าทำได้มันก็จะเสมอตัว ไม่เป็นขี้ปากชาวบ้าน แต่ถ้าออกมาดีเกินคาดจนสามารถล้มแชมป์ได้ มันก็จะยิ่งสร้างแรงกดดันต่อไปอีกทอดหนึ่ง แต่ว่าถ้าหากมันดันไม่ดีพอ มันก็จะโดนเปรียบเทียบต่างๆนานาครับ และสุดท้ายเกมไตเติลนั้นมันก็จะถูกลืมไป ผมว่า Dino Crisis มันเป็นเกมที่ค่อนข้างก้ำกึ่งครับ ทางหนึ่งมันก็เป็นไตเติลที่ไม่ได้ประสบความสำเร็จมากขนาดนั้นเมื่อเทียบกับ อาร์ อี แต่อีกทางหนึ่งปัจจุบันมันก็มีแฟนเดินตายอยู่มากมายเช่นเดียวกัน ที่ได้ยกตัวเกม Dino Crisis ให้มันกลายเป็น cult classic ไปเลย Dino Crisis มันเป็นเกมของ Capcom ครับที่ออกมาช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ซึ่งถือเป็นผู้สืบทอดทางจิตวิญญาณจากตัวชินจิมิคามิ ที่เขาสร้างมันหลังจาก Resident Evil จากที่ตัวเขากับทีมนั้นต้องการถอยออกมาจากความแฟนตาซีครับ ที่ในช่วงนั้นเนี่ย มันมีให้เห็นอยู่เต็มตลาดไปหมด พวกเขาอยากได้อะไรที่มันจริง มันสัมผัสได้และใกล้ตัวมากกว่า โดยเอาแรงบันดาลใจมาจากหนังแฟรนไชส์ดังมากมายครับ หนึ่งในนั้นก็คือ Aliens แล้วก็แน่นอน Jurassic Park ในตอนนั้น ทางทีมชอบไอเดียของไดโนเสาร์มากครับ คิดว่าพวกมันทั้งตัวใหญ่ แข็งแรง น่าเกรงขาม และน่าหวาดกลัว คือหนึ่งจุดที่ทางทีมผู้พัฒนาอยากทำให้แตกต่างจาก Resident Evil คือพวกเขาไม่อยากทำให้เกมใหม่นี้มันเป็น Survival Horror ครับแบบที่ อาร์ อี เป็น พวกเขาเลยสร้างแนวใหม่ขึ้นมา เรียกมันว่า Panic Horror ที่ผู้เล่นจะต้องรับมือกับความน่าหวาดกลัวอย่างต่อเนื่อง จากการถูกตามล่าโดยไดโนเสาร์ครับ ที่มันทั้งฉลาดกว่าเร็วกว่าซอมบี้มาก ทั้งยังไล่ตามแบบห้องต่อห้องได้ด้วย เป็นการพยายามทำให้เราขวัญกระเจิง ลกมากที่สุด แต่ขณะเดียวกันทางฝั่งของผู้เล่น พวกเราก็ต้องพยายามมีสติอยู่ตลอดเวลาครับ เพื่อหาทางแก้ไขปริศนาที่พบเจอให้ได้ ตัวชินจิมิคามิบอกว่า ถ้า Resident Evil มันเป็นความสนุกในบ้านผีสิง Dino Crisis มันก็จะเป็นความหวาดเสียวที่ได้จากรถไฟเหาะอะไรแบบนั้น อย่างไรก็ตาม คำศัพท์ของความสำเร็จครับ จากความโด่งดังของ อาร์ อี มันเลยทำให้ผู้เล่นไม่ค่อยสนใจไอ้ Panic Horror อะไรนั่น และเรียกรวมกันไปเลยว่า Survival Horror อย่างไรก็ตาม ตัวเกม Dino Crisis มันก็ไม่ได้เหมือนกับ Resident Evil Clone ที่ออกมาในช่วงนั้นซะทีเดียวครับ ในด้านเทคนิคตัวเกมมันไม่ได้มีการ Pre-render ตัวฉากนะครับ แต่เปลี่ยนมาใช้การ ทรี ดี Render แบบ Real Time แทน ซึ่งในฟากของคำวิจารณ์ สุดท้ายแล้ว Dino Crisis มันก็ถูกเอาไปเทียบกับ อาร์ อี อย่างเลี่ยงไม่ได้ครับ แม้เสียงส่วนใหญ่จะออกมาในแง่บวก แต่ในบางแง่คำวิจารณ์ที่เหมือนจะออกมาดี มันก็บั่นทอนอยู่เหมือนกันครับ อย่างการบอกว่า Dino Crisis มันคือ Resident Evil ที่มีไดโนเสาร์ สำหรับผมไอ้คำวิจารณ์แบบนี้ มันดูสองแง่สองง่าม โดยถึงแม้ว่าตัว Dino Crisis มันจะไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่ากับ อาร์ อี นะครับ แต่ถึงอย่างนั้นแล้วมันก็ยังมากพอที่จะทำให้ตัวมันมีภาคต่อถึง สอง ภาค Dino Crisis สอง และ สาม พร้อมกับมีภาคแยก Dino Stalker เป็นเกมที่ต้องใช้จอยปืนนะครับ และในปัจจุบันนี้ อย่างที่บอกไป Dino Crisis มันกลายเป็น cult classic ไปแล้ว และมีแฟนเดนตายอยู่มากมาย มันจึงมักมีการเรียกร้องหา Dino Crisis ภาคใหม่อยู่ตลอดครับ และมันก็มีข่าวลือของภาค สี่ มาตั้งแต่ สิบ ปีที่แล้ว แต่ก็อย่างที่เห็นมันไม่มีวี่แววเลย ใดๆก็ตาม ตั้งแต่ที่ Capcom เปลี่ยนกลยุทธ์จากการทำเกม title ใหม่ มาเป็นการสร้างภาคต่อ หรือไม่ก็รีเมค remaster เกมเดิมที่พวกเขามี เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่ามันยังคงมีความเป็นไปได้ครับที่ Dino Crisis มันอาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่จะได้รับการรีเมคก็ได้ในสักวันหนึ่ง เหตุการณ์ภายใน Dino Crisis ภาคแรก มันเกี่ยวข้องกับหน่วยพิเศษทีมหนึ่งครับเรียกว่า ซอร์ต เอส โอ อาร์ ที ย่อมาจาก Secret Operation Raid Team เรื่องมีอยู่ว่า หน่วยพิเศษหน่วยนี้ พวกเขาได้ส่งเจ้าหน้าที่คนหนึ่งชื่อทอมไปยังเกาะไอบิส เป็นเกาะที่ตั้งอยู่กลางทะเลเขตร้อนของสาธารณรัฐโบจีเนียน เพื่อให้ทำภารกิจแฝงตัวครับ ปลอมตัวเป็นนักวิจัย แทรกซึมเข้าไปภายในแลบบนเกาะดังกล่าว ที่นั่นตัวผมได้พบกับข้อมูลที่น่าตกใจครับ เขาได้เจอกับนักวิทยาศาสตร์ชื่อดังคนหนึ่ง ดอกเตอร์เอ็ดเวิร์ด เคิร์ก เป็นนักวิทย์ที่ดังมากๆณขณะนั้นครับ แต่มันติดตรงที่ตามรายงาน ชายผู้นี้เขาควรจะตายไปตั้งแต่เมื่อสามปีที่แล้วแล้ว การค้นพบดังกล่าว มันเลยทำให้ตัวทอมสืบลึกลงไปเรื่อยๆครับและพบว่าดอกเตอร์เคิร์ก เขาได้ทำงานให้กับรัฐบาลของโบจีเนียนเพื่อทำการสร้างอาวุธรูปแบบใหม่ขึ้นมา ซึ่งเมื่อทราบเรื่องทุกอย่างทอมได้ส่งรายงานกลับไปครับทำให้ทางทีมซอสส่งเจ้าหน้าที่มาเพิ่มสี่คนเรจิน่าเกลริกและคูเปอร์เพื่อให้ทั้งหมดทำภารกิจค้นหาและจับกุมดอกเตอร์เคิร์ก โดยหน่วยซอสนี้พวกเขาได้มายังเกาะแห่งนี้ผ่านการโดดร่มครับทว่ามันก็ดันผิดแผนคูเปอร์หนึ่งในเจ้าหน้าที่ได้โดนลมแรงพัดครับออกจากนอกเส้นทาง ทำให้เขาคลาดกับจุดลงจอด ลอยมาลงบริเวณส่วนที่เป็นป่าดงดิบของตัวเกาะแทน เท่านั้นยังไม่พอเมื่อถึงพื้นแล้วไม่นานครับท่ามกลางความมืด ตัวเขากำลังโดนสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ไล่ตามก่อนที่เขาจะมาทราบในช่วงเวลาแห่งความตายว่ามันคือไทแรนโนซอรัสเร็กซ์ น่าเศร้าที่ทางทีมที่เหลือไม่ทราบถึงชะตากรรมของคูเปอร์นะครับพวกเขาจึงไม่มีทางเลือกนอกจากทำตามภารกิจต่อไป ภายในห้องทดลอง เหล่าเจ้าหน้าที่พบว่าที่แห่งนี้มันเละเทะครับพวกเขาพบร่างของเจ้าหน้าที่และนักวิจัยมากมายทั้งหมดมีสภาพเละไม่มีชิ้นดีเหมือนถูกอะไรบางอย่างกินเข้าไปโดยแผนการของพวกเขาณตอนนี้มันคือการแยกกันไปครับหาทางเปิดไฟฟ้าภายในแลบอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าไม่นานเกลหนึ่งในทีมก็ขาดการติดต่อไปครับตัวเรจิน่าเธอเลยตั้งใจออกตามหาเขาไปพร้อมกันด้วย โดยไม่นานนะครับ ขณะพยายามตามหาตัวเกลเรจิน่าเธอก็ได้พบกับริกครับหนึ่งในทีมที่แยกกันไปเปิดไฟฟ้าในตอนแรกพร้อมกับได้พบต้นตอของการนองเลือดภายในแลบด้วย เมื่อพวกเขาได้เจอกับไดโนเสาร์พันธุ์เวโรซิแรปเตอร์อย่างไรก็ตาม พวกเขาก็ยังคงตั้งเป้าหมายไปที่ภารกิจการจับกุมดอกเตอร์เคิร์กดังเดิมครับเพียงแต่จากสถานการณ์นี้ มันก็คงดีกว่าถ้าพวกเขาส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือออกไป ตัวเรจิน่าเธอได้รับหน้าที่ให้ไปเปิดเสาสัญญาณครับเพื่อติดต่อไปยังเฮลิคอปเตอร์ขนส่งและระหว่างทางการไปทำเช่นนั้นเรจิน่า เธอก็ได้โดนเวโรซิแรปเตอร์อีกตัวหนึ่งโจมตีก่อนเกลที่หายไปจะปรากฏตัวและช่วยเธอไว้ โดยหลังจากสามารถกู้การสื่อสารกลับมาได้ตัวเรจิน่าเธอต้องไปที่ห้องควบคุมครับที่นั่นเธอได้รับการติดต่อมา ทว่าเธอก็บอกไม่ได้ว่าอีกฝั่งหนึ่งเป็นใคร คิดว่าถ้าไม่ใช่คูเปอร์ก็คงเป็นทอมเจ้าหน้าที่ที่ถูกส่งมาแฝงตัว ริกเขาเสนอให้หาทางสืบดูครับว่าอีกฝั่งหนึ่งเป็นใครขณะเดียวกันเกล เขาก็เสนอให้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดคิดว่าภาพคนที่ตัวกล้องจับได้อาจจะเป็นเคิร์กที่เขากำลังตามหาอยู่ ตรงจุดนี้ มันเป็นหนึ่งในจุดสำคัญของตัวเกมครับที่จะให้เราเลือกว่าจะทำตามใคร ถ้าเอาตามเกลที่ให้ไล่ตามชายปริศนาในกล้องวงจรปิดสุดท้ายเราก็จะตามไม่ทันนะครับและริกที่แยกไปสืบจะมาบอกกับเราว่าทอมเจ้าหน้าที่แฝงตัวคนนั้นตายแล้ว ขณะเดียวกันถ้าเอาตามริกคือไปสืบเลย ตัวเราก็จะมีโอกาสพบกับทอมที่กำลังบาดเจ็บอยู่ครับริกต้องการพาเขาไปห้องพยาบาลทว่าทั้งสองก็ถูกเวโรซิแรปเตอร์โจมตีตัวทอมเขาเลยเลือกสละตัวเองครับเพื่อช่วยริกเอาไว้ ในตอนหลังเรจิน่ากับทีมที่เหลือ พวกเขาตามหาเคิร์กจนเจอครับและสามารถจับกุมเขาได้ทั้งหมดเลยรีบพากันหนีออกจากเกาะทันทีทว่าเฮลิคอปเตอร์ที่มารับก็ดันโดนทีเร็กซ์โจมตีเคิร์กสามารถหนีไปได้ส่วนที่เหลือก็ต้องหาทางออกจากเกาะทางอื่นตอนแรกเป็นทางเรือแต่ก็ต้องพบกับอุปสรรคทำให้สุดท้ายต้องแยกกันไปหาทางตัวเรจิน่าโชคร้ายครับโดนเคิร์กลอบโจมตีจับเธอเป็นตัวประกัน โชคดีหน่อยก่อนที่เธอจะโดนสังหารเกลก็โผล่มาช่วยเอาไว้ได้ทันครับและการจับกุมในครั้งนั้นมันก็ทำให้เราทราบเรื่องทุกอย่าง จุดเริ่มต้นมันมาจากความพยายามในการตามหาแหล่งพลังงานใหม่ครับเรียกกันว่า Third Energy ภายในนิยายของ Dino Crisis สอง ตอน Prologue มันบอกไว้ว่า ในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โลกในตอนนั้นมันได้ใช้เชื้อเพลิงจากฟอสซิลไปเป็นจำนวนมากครับจนในที่สุดมันก็เหลือน้อยลงจนเข้าขั้นวิกฤตจากเหตุนั้นความตระหนักในเรื่องของพลังงานทางเลือกที่สอง Second Energy อย่างพลังงานนิวเคลียร์ก็มีมากขึ้นทว่าแม้มันจะเป็นพลังงานสะอาดนะครับและเป็นสิ่งจำเป็นทว่าจากเรื่องที่ตัวมันค่อนข้างอันตรายเมื่อมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นไหนจะเรื่องกากกัมมันตภาพรังสีอีกที่ยากต่อการจัดการต้องฝังกลบเท่านั้น มันเลยทำให้นักวิทยาศาสตร์ตั้งทฤษฎีกับเตาปฏิกรณ์และพลังงานแบบใหม่ขึ้นมาครับที่ทั้งอันตรายน้อยกว่าหรือไม่อันตรายเลย ทั้งยังไม่มีของเสียและไม่มีวันหมดอีกด้วย พวกเขาเรียกพลังงานนี้ว่า Third Energy ซึ่งจากทฤษฎีนี้ผู้คนก็ต่างเชื่อว่าถ้าหากเราสามารถสร้างมันขึ้นมาได้จริงๆมันก็ไม่ต่างอะไรกับการได้ของขวัญจากพระเจ้าครับที่จะเปิดโอกาสให้มนุษย์เข้าสู่ยุคใหม่ ทว่าบางคนก็เชื่อเหมือนกันนะครับว่าบางที มันอาจจะไม่ใช่ของขวัญจากพระเจ้าก็ได้แต่คงเป็นปีศาจมากกว่า จุดเริ่มต้นของตัวทฤษฎีพลังงานที่สามนี้ มันถูกคิดค้นขึ้นมาโดยไม่ใช่ใครอื่นครับดอกเตอร์เอ็ดเวิร์ดเคิร์ก เขาเชื่อว่าสิ่งนี้มันจะเป็นพลังงานสะอาดที่มีประสิทธิภาพมากกว่านิวเคลียร์ ในตอนแรกตัวโปรเจกต์มันได้รับการสนับสนุนมากมายจากรัฐบาลครับและค่อนข้างมีความคืบหน้ามากด้วยทว่าในตอนที่สมาคมนักฟิสิกส์เริ่มตั้งแง่ถึงความเป็นไปได้ของทฤษฎีและเทคโนโลยีที่มีณขณะนั้นมันก็ทำให้ทางรัฐบาลเริ่มเสียความเชื่อมั่นกับ Third Energy ครับและยิ่งแย่ขึ้นไปอีกเมื่อตัวดอกเตอร์เอ็ดเวิร์ดเคิร์กไม่สามารถรับมือกับคำวิพากษ์วิจารณ์ได้อย่างเป็นมืออาชีพ จนในที่สุดมันก็ทำให้ทางรัฐบาลเลือกที่จะไม่สนับสนุนโครงการของเขาอีกต่อไป ในตอนนี้สำหรับเคิร์กแล้วทุกอย่างมันดูแย่มากครับจนเขาได้รับการติดต่อจากรัฐบาลของโบจีเนียนทางนั้นต้องการเป็นผู้สนับสนุนโครงการของเขาโดยแลกกับการที่จะสามารถเปลี่ยนมันเป็นอาวุธได้ ซึ่งจากเรื่องที่เคิร์กเจอเขารู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองโดนทรยศครับมันก็เลยทำให้เคิร์กตัดสินใจรับข้อเสนอดังกล่าวไป ทว่าก็ต้องบอกไว้ด้วยจริงๆเคิร์กเขาไม่ทราบเรื่องความต้องการการผลิตอาวุธนะครับเขาคิดว่าทางโบจีเนียนต้องการพลังงานสะอาดที่ไม่มีวันหมดแค่นั้นโดยเมื่อรับข้อเสนอมา ตัวเคิร์กก็เริ่มจัดแจงแผนการแกล้งตายของตนเองครับเขาหลอกว่ามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นภายในห้องแลบของเขาทำให้ทางรัฐบาลสหรัฐเชื่อว่าร่างของเขาได้ถูกทำลายไปพร้อมกัน ในปี สองพันหก หลังจากที่เคิร์กถูกพาตัวมาเกาะไอบิสแล้ว ไม่นานเตาปฏิกรณ์มันก็ถูกสร้างขึ้นครับ ให้เขาศึกษาต่อ ทว่าดีไซน์ของเตาปฏิกรณ์แบบเดิม มันก็เกิดข้อผิดพลาดครับ พลังงานที่สาม มันทรงพลังเกินไปจนทำให้ตัวเตาปฏิกรณ์มันระเบิด จนกระทั่ง สาม ปีต่อมาครับ เตาปฏิกรณ์แบบใหม่ มันถูกสร้างขึ้นใหม่อีกครั้ง ออกแบบให้มันมีความปลอดภัยยิ่งกว่าเดิม รัดกุมมากกว่าเดิม มีการติดตั้งตัว stabilizer เพื่อเพิ่มความเสถียรยิ่งขึ้น ซึ่งในวันทดลอง เพื่อเพิ่มความปลอดภัยยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ทางทีมวิจัยจึงทำการย้ายเตาปฏิกรณ์ครับไปทดลองด้านนอกอาคาร ตั้งมันไว้บริเวณพื้นที่ระหว่างศูนย์วิจัย แล้วก็ภูเขาตรงใจกลางเกาะ เพราะว่าเมื่อการทดลองเริ่มขึ้น ความผิดพลาดมันก็เกิดขึ้นแทบจะทันทีครับ และในครั้งนี้มันก็ร้ายแรงกว่ามากๆ เตาปฏิกรณ์มันเกิดการระเบิด และสร้างรอยแยกของเวลาขึ้นมา ทุกสิ่งทุกอย่างในระยะ ห้าร้อย เมตร ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมืออุปกรณ์ พืช หรือสิ่งมีชีวิตใดๆ ได้ถูกสับเปลี่ยนกับเสี้ยวเสี้ยวหนึ่งของป่ายุคเมโซโซอิก และเหล่าบรรดาสัตว์จากยุคดึกดำบรรพ์มากมาย ที่สำคัญคือ มันไม่ได้มีแค่รอยแยกเดียวเท่านั้นครับ แต่มันมีทั่วทั้งเกาะ และในเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นครับ เกาะไอบิส มันก็ถูกยึดครองโดยพวกไดโนเสาร์ ตอนจบของภาคแรก มันจะเป็นการที่เรจิน่าสู้กับ T-Rex นะครับ และสามารถเก็บกู้ข้อมูลของ Third Energy กลับมาได้ ก่อนจะหาทางหนีออกจากตัวเกาะได้สำเร็จ ส่วนจะหนียังไงนั้น อันนี้ขึ้นอยู่กับตัวเลือกของผู้เล่นครับ เหตุการณ์ถัดไปที่มีความเกี่ยวข้องกับ Third Energy คือใน Dino Crisis ภาค สอง หลายเดือนถัดมาจากเหตุการณ์บนเกาะไอบิสครับ ทางรัฐบาลสหรัฐได้เริ่มสร้างเตาปฏิกรณ์ Third Energy ขึ้นมาใหม่ พร้อมทั้งศูนย์วิจัยรวมถึงค่ายทหารด้วย ทั้งยังมีบ้านอีกหลายครัวเรือน พร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายครับ เพื่อให้สามารถรองรับเจ้าหน้าที่เป็นพันชีวิตได้ จนในที่สุดเมื่อขยายไปเรื่อยๆ มันก็กลายเป็นเมืองครับ เรียกกันว่า เอ็ดเวิร์ดซิตี้ ตั้งตามชื่อเอ็ดเวิร์ดเคิร์ก นักวิจัยที่นั่นทำกันอยู่เป็นปีกว่าได้ครับ จนเมื่อสำเร็จก็ตามสูตร มันมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น และครั้งนี้มันก็รุนแรงยิ่งกว่าที่เกิดขึ้นบนไอบิส เตาปฏิกรณ์มันเกิดไม่เสถียร และได้ส่งทุกสิ่งทุกอย่างครอบคลุมพื้นที่หลายไมล์ไปยังโลกอนาคตในอีก สามล้านปีข้างหน้า ก่อนจะถูกแทนที่ด้วยป่าขนาดใหญ่ครับ เหตุการณ์นี้มาสร้างความเสียหายมหาศาลครับ ไม่ใช่แค่เจ้าหน้าที่หลายพันคนหายไป แต่ข้อมูลมันก็หายไปด้วย และเพื่อกอบกู้สถานการณ์ ทางรัฐบาลสหรัฐเลยส่งหน่วยทหารไปครับ พร้อมกับเจ้าหน้าที่ของซอสคนหนึ่งที่มีประสบการณ์ไปยังอนาคต ผ่านการจำลองอุบัติเหตุนั้นขึ้นมาอีกครั้ง และทฤษฎีมันก็ถูกต้องครับ การระเบิดไม่ได้ส่งหน่วยช่วยเหลือไปยังอนาคตจริง แต่มันก็ดันเกิดข้อผิดพลาดขึ้นอีกแล้ว ที่มันได้พาเขามาช้าไป ยี่สิบ ปี ในฝั่งของตัวเมือง หลังจากถูกวาร์ปมายังอนาคต พวกเขาก็พบกับปัญหามากมายครับ ด้วยความที่คนส่วนใหญ่เป็นนักวิจัย เลยค่อนข้างสามารถจัดการกับปัญหาส่วนใหญ่ได้ โดยแผนการของพวกเขา คือพยายามจำลองอุบัติเหตุข้ามเวลาจากที่นี่ครับ เพราะว่าจากเรื่องทรัพยากรที่มันขาดแคลน มันก็เลยทำให้แผนการนี้มันเป็นไปอย่างช้ามากๆ หลายปีผ่านมาครับ ชาวเมืองได้พบกับสิ่งแปลกๆ อย่างแรกคือพวกเขาเริ่มพบศพของคนแปลกหน้าที่ไม่ใช่ชาวเมือง นักวิจัยเชื่อว่าศพเหล่านี้น่าจะเป็นนักเดินทางข้ามเวลาที่มาถึงที่นี่ด้วยวิธีการใดวิธีการหนึ่ง และยิ่งเวลาผ่านไป พวกเขาก็ยิ่งต้องรับมือกับป่าโดยรอบครับที่มันขยายไปเรื่อยๆ ทั้งยังมีไดโนเสาร์โผล่มาจากที่ไหนก็ไม่รู้ ส่งผลทำให้ทรัพยากรบางส่วนมันมักถูกขโมยไปอยู่เรื่อย กระทั่ง สิบ ปีผ่านมาครับ พวกนักวิจัยสามารถเก็บกู้อุปกรณ์ชิ้นสุดท้าย ที่จะช่วยคำนวณข้อมูลของ Third Energy ได้ พวกเขาจึงทำการส่งมันไปที่แลบสำหรับขั้นตอนสุดท้าย รอทำการทดลองเดือนหน้า แต่โชคชะตามันก็เลยตลกใส่พวกเขาซะงั้นครับ ตัวแลบมันโดนไดโนเสาร์โจมตี ทำให้ข้อมูลมันไม่ถูกส่งมา และยิ่งสิ้นหวังไปอีก เมื่อมันมีไดโนเสาร์คอยเฝ้าทางไปเอาชิ้นส่วนสำรองอยู่ และสิ้นหวังต่อที่สอง เมื่อทางไปอีกทางหนึ่ง ทางอ้อม มันเป็นเขตที่เป็นพิษ แต่ที่น่าสนใจคือ ไดโนเสาร์พวกนี้มันมาอยู่ในโลกอนาคตอีก สาม ล้านปีได้ยังไง หลายปีต่อมา มันเป็นช่วงที่พวกกลุ่มช่วยเหลือมาถึงครับ ซึ่งจากความพยายามที่จะจำลองอุบัติเหตุ มันก็ได้ทำให้ข้อมูลของ Third Energy สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น หน่วยช่วยเหลือสามารถเก็บกู้มันมาได้ แต่น่าเศร้า ที่ในช่วงเวลาที่ทั้งหมดไปถึง ชาวเมืองกว่าพันชีวิตก็ได้เสียชีวิตไปหมดแล้ว ในช่วงปี สองพันห้าสิบ กว่าๆ หลังจากที่มีเหตุการณ์กาลอวกาศฉีกขาดจาก Third Energy และนำพาสิ่งที่ไม่ควรจะมีอยู่มายังโลกปัจจุบัน ในที่สุดมนุษย์ก็ได้ค้นพบกับผลกระทบครับ เหตุการณ์ดังกล่าว มันได้ทำให้เกิดข้อผิดพลาดขึ้นภายในชั้นฟอสซิลครับ หลักๆคือความเปลี่ยนแปลงในสภาพแวดล้อมช่วงยุคซีโนโซอิก จากเรื่องนั้นนักวิจัยเชื่อว่า มันมีโอกาสที่การเปลี่ยนแปลงดังกล่าว จะทำให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ของวิวัฒนาการมนุษย์ครับ อย่างเบามันก็อาจจะทำให้สายวิวัฒนาการเกิดความเสียหาย จากการหายไปของสัตว์บางสปีชีส์ อย่างร้ายแรงที่สุดก็คือมนุษย์อาจหายไปเลย ด้วยเหตุนั้น แผนการเรือโนอาห์จึงเกิดขึ้น พวกเขาเริ่มจากสัตว์ต่างๆที่หลงมาจากอดีต แล้วจึงค่อยใช้ Third Energy ไม่ได้ส่งมันกลับอดีตนะครับ แต่ส่งมันไปอนาคตแทนในอีก สาม ล้านปีข้างหน้า พาไปยังช่วงเวลาที่จะทำให้การเปลี่ยนแปลงไม่ส่งผล จากนั้นพอทุกอย่างเรียบร้อย พวกเขาจึงค่อยพามันกลับช่วงเวลาเดิม โดยถึงแม้ว่าพวกเขาจะทำสำเร็จนะครับ แต่ก็ตกม้าตายตอนจบ คอมพิวเตอร์ที่พวกเขาใช้สำหรับภารกิจนี้มันเกิดขัดข้อง ทำให้ไดโนเสาร์มันถูกปล่อยออกมาจากที่กักกัน และเริ่มโลดแล่นบนโลกในอีก สาม ล้านปีข้างหน้า มาจนถึงตอนนี้ผมยังไม่ได้บอกเลยว่าสรุปแล้วไอ้ Third Energy มันทำงานยังไง อย่างเชื้อเพลิงดึกดำบรรพ์ก็เผาไหม้ใช่ไหมครับ นิวเคลียร์ก็ปฏิกิริยาฟิชชัน แล้วไอ้ Third Energy ล่ะ Third Energy ตรงนี้ ตัวมันเป็นกระบวนการครับ ที่อาศัยประโยชน์จากปฏิกิริยาของอนุภาคภายในชั้นบรรยากาศ และเปลี่ยนมันเป็นพลังงาน อาศัยแก๊สที่พบได้ทั่วไปบนโลกเลยครับ หลักๆคือออกซิเจน คาร์บอนไดออกไซด์ และไนโตรเจน ใช้เตาปฏิกรณ์ทำให้ก๊าซเหล่านี้มันเกิดปฏิกิริยาแตกตัวเป็นไอออน ก่อนจะสกัดการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนที่เกิดจากปฏิกิริยาลูกโซ่ ซึ่งผลพลอยได้ของกระบวนการนี้ คือการนำสารประกอบเปอร์ออกไซด์กลับสู่ชั้นบรรยากาศครับ ทำให้ทางเทคนิคแล้วมันไม่ได้เสียอะไรไปเลย โดยผลลัพธ์ของตัวระบบว่ามันจะถูกใช้งานยังไง อันนี้ขึ้นอยู่กับสองปัจจัยครับ พลังที่จะให้มันสร้างกับความเสถียร ถ้าตั้งค่าให้มันสร้างพลังงานต่ำและมีความเสถียรสูง ผลที่ได้ก็คือพลังงานสะอาดที่ไร้ขีดจำกัด แต่ถ้าหากเซตให้ระบบมัน generate พลังงานสูงมากๆ แต่ยังคงความเสถียรไว้อยู่ ผลที่ได้ก็คืออาวุธมหาปลัยครับ ทำลายล้างได้เกือบทุกอย่าง หรือถ้าหากตั้งค่าให้มันสร้างพลังงานสูงมากๆจนเต็มขีดจำกัด ผลที่ได้คือตัวเตาปฏิกรณ์มันจะกลายเป็น time machine ครับ ทำให้เสถียร มันจะทำให้เกิดการสลับกันของพื้นที่ในช่วงเวลาที่ต่างกัน แต่ถ้าหากมันมีความเสถียรมากๆ มันก็จะกลายเป็น time machine โดยสมบูรณ์ไปเลย กลายเป็นสุดยอดนวัตกรรมของมนุษยชาติ ใดๆก็ตาม ถึงหนึ่งในเป้าหมายของ Third Energy มันคือการลดความอันตรายของพลังงานนิวเคลียร์นะครับ ทว่าแท้จริงแล้ว Third Energy มันก็ไม่ได้ปลอดภัยอะไรมากขนาดนั้น ในกรณีที่ตัวควบคุมความเสถียรมันไม่ทำงาน ตัวเตาปฏิกรณ์มันก็จะ overload ครับ และสร้างผลกระทบที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับพลังงานณตอนนั้น ถ้ามีพลังงานสูงมากๆแบบมากๆ มันจะทำให้ตัวเตาปฏิกรณ์เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ครับ และเผาอากาศบริเวณนั้น จนเกิดเป็นการระเบิดที่จะทำให้ทุกอย่างโดยรอบระเหยเป็นไอ หลักการของการใช้งาน Third Energy เป็นอาวุธ มันคือการควบคุมผลลัพธ์นี้ครับ หรือว่าในระดับของพลังที่มันสูงยิ่งกว่านั้นอีก การระเบิดมันก็จะไปส่งผลกับกาลอวกาศ สร้างเป็นความเปลี่ยนแปลงในทางภูมิศาสตร์ขึ้นมา ส่งพื้นที่ในบริเวณนั้นไปช่วงเวลาอื่น สรุปแล้ว Third Energy มันเป็นพลังงานที่พยศมากๆครับ ถ้าหากไม่มีการควบคุม ตัวมันก็สามารถก่อความวินาศได้อย่างไม่จบสิ้น แต่กลับกัน ถ้าหากเราสามารถควบคุมมันได้ และพัฒนามันต่อไปเรื่อยๆ Third Energy มันก็จะกลายเป็นประโยชน์อย่างมหาศาล เป็นพลังงานสะอาดไร้ขีดจำกัด ดังของขวัญจากพระเจ้าครับ ทำได้แม้กระทั่งสิ่งที่พระเจ้าไม่อยากให้ทำ อย่างที่บอกในแง่หนึ่ง มันเหมือนกับว่าสิ่งนี้เป็นของขวัญจากปีศาจมากกว่า ทั้งหมดนี้เป็น Third Energy ครับ สุดยอดพลังงานไร้ขีดจำกัดและ Time Machine ภายใน Dino Crisis โดยหลักๆข้อมูลทั้งหมดนี้มาจากภาคหนึ่งและสองนะครับ ผมไม่ได้เอาภาคสามมา คือภาคนั้นเนี่ยผมว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลย เอาง่ายๆ เรื่องมันดำเนินอยู่ภายในปี สองพันห้าร้อย นะครับ คือช่วงนี้ผมอยากหาเกมเก่าๆแบบ Deep Fear พวก Resident Evil Clone มาทำนะครับ ผมว่ามันสนุกดี ใครมีเกมไหนแนะนำก็บอกมาได้ใน Discord นะครับ ใครที่ชอบคลิปแนวนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้ายังไม่กด sub ฝากจิ้มเบาๆหนึ่งที ถ้ายังไม่กดกระดิ่ง ก็ฝากลากเมาส์ไปข้างๆครับ และกดมันหนึ่งทีเช่นเดียวกัน สำหรับวันนี้ The Codex ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
There is no life I know to compare with pure imagination. Living there, you'll be free if you truly wish to be.